สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องดรยานะครับทุกคนและเรามากันอีกแล้วสำหรับโหมด Ultimate Royal Rank นะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะต้องหาคลิปที่มันชนะบ้างแล้วแหละรู้สึกว่าช่องเราคลิปไม่ชนะเยอะมากๆเลยนะครับ ก็คือไม่ชนะได้เริ่มเยอะแล้วโอเคเรามาหาคลิปชนะบ้างถ้าไม่ชนะผมจะไม่ลงกันแล้วกันนะครับโอเคทุกคนก็ยังไงอย่าลืมโปรงทาง Richman Shop กันด้วยนะครับก็โปรจะเป็นตามนี้เลยนะครับแล้วที่สำคัญคือเติม700 บาทขึ้นไปเนี่ยก็จะได้โบนัสเพิ่มเติมด้วยนะครับทุกคนแล้วที่สำคัญ Richman Shop เนี่ยเติมผ่านไซต์ก็ได้ Richman Coin ด้วยนะเอาไว้ลดในการเติมครั้งถัดไปเนี่ยสูงสุดถึง 25% นะครับใครผิวปากเนี่ย
มาตัดลง TikTok ทำไมวะเนี่ย
แล้วก็ยังมีบริการผ่อนสูงสุดถึง 10 เดือนทาง Richman Shop นะครับก็ยังไงก็ฝากล่างทาง Richman Shop กันด้วยนะผ่านไลน์จะเป็น @richmanshop นะครับโอเคมา วันนี้ก็ลงที่เดิมนะครับเพิ่มเติมคือโพชิงกินี่แหละก็เดี๋ยวไม่รู้ว่า patch หน้ามันจะมีด่านมิราม่าเข้ามาหรือเปล่านะทุกคนแต่หวังว่าให้มันมีด่านใหม่มาบ้างนะครับอยากไปเล่นด่านอื่นบ้างนะไม่รู้ว่าด่านมิราม่านี่น่าจะแบบตึงมากกว่านี้นะผมว่านะครับ โอเคทุกคนมา เดี๋ยวเราลงโพชิงกิเหมือนเดิมนะครับ เหมือนลายเครื่องบินถึงอยู่นะโอเค เหมือนรอบนี้จะไม่ค่อยเจอคนไทยเลย
มีอีกแล้ว
ไม่มีเสียงอะไรเลยทุกคน
มีที่ไทยยัดกับเราด้วย
โพชิงกิ ได้อยู่นะผมว่าน่าจะประมาณ 1,000 เมตรได้มั้ง ถึงอยู่ มาทุกคน
กดแปลงร่างอยู่โดดมาพอดีลูกซองตบแล้วหายเลย
เราจะลงโซนกลางนะครับส่วนมากผมเล่นตรงกลางนะ
ทีนี้ขวัญก็ไปเม้นด่าผมอีกโอ้
นี่นะ
นี่มีติ้งนะเหมือนเขาจะยัดนะ
ตีนี้
เอ้ยเหมือนเขาจะลงตรงนี้ว่ะครูจิ๋วน่าจะยัด
นู่นลงบ้านแถว
อีกตีหนึ่งลงนู่น
ได้นะถ้ามีปืนนะ
ไอ้โบะใหญ่เขาข้ามปล่อยเขาข้ามก่อน
ยัดได้นะใช่
เราคุมเกมไหม
ผมได้ปืนลูกซองแล้วผมเล่นก่อนนะ โอ้โหไม่โดน ต้องยัดให้จบนะ
ว่า เราไป
เอ้ยขึ้นไปแล้ว
เห็นแล้ว
เอ้ยโอ้โห
อุ้ยมึงที่อะไรเนี่ย
ไม่โดนเลย ชิบหายแล้ว
โอ้ยที่อะไร
น็อกหนึ่งนะโอ้โห แป๊บหนึ่งมัวหมดผมมัวหมดแล้วตอนนี้ เอ้ยครูจิ๋วระวัง
เป็นไรโบโอ้
โอเคน็อกอีกหนึ่ง
โบนี่แหละ โบ
น็อกอีกหนึ่งเอ้ยเดี๋ยว
เออเอาดิโบ
ไม่ล่วงเฉยลูกซองระยะนี้
ข้างบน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 
ผมจับแต่เพิ่ง
เดี๋ยวผมปิดประตูก่อนนะเดี๋ยวยุงเข้าเดี๋ยว
อยู่ไป
รอดูนะดูมันจะกระโดดนะฟังเสียงฟังเสียงแล้วเล่นเลยต้องห่วง
ไม่มียาด้วยผม
กิ้งเน็ตเล่นนะ
ไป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 
ไป เล่นก่อน โอเคหมดตีเนี่ย มันจะมีโซนหน้า
มาแล้ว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 มาชิดละ
ผมอีกนะ ผมไม่มีเนตวะอยู่ตรงขอบเลยเนี่ย ลูกปืนก็จะหมดแล้ว โซนหน้ามีอีกตัวนะบ้านซ้ายเนี่ย
เชี่ยเน็ตปะเนี่ย
กำแพงเจ็บมาก
น็อกหนึ่งครับ
สวย
เอ้ยอย่าปาไฟมา เอ้ยเดี๋ยว ผมก็ห้าวจัดเลย
กำแพงที่เพื่อนบอกตรงไหนวะ
ยาก็ไม่มี
นี่ไงใส่ไว้ใส่มา วิ่งมาสองวิ่งมาสองเจ็บไปหนึ่ง
โอ้เสียดายมาก เอ้ยเดี๋ยวใครปาอะไรมาเนี่ย กูจิ๋วผมต้องออกก่อนวะผมไม่มีอะไรเลยแป๊บนึงนะผมฟาร์มถอยก่อนนะ ไม่มีของเลยอ่ะลูกหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหไม่เจออะไรเลยเหมือนเขาวิ่งมานะระวังด้วยนะครับ
วิ่งเลยวิ่งเลยไปต่อดักอยู่
ผมวิ่งถอยมาก่อน โอเคได้ UMP มา
อยู่ข้างบ้านพี่นี่ตัวหนึ่งแล้วก็บ้านนี้สองตัว
Watch out!
ก็ไอ้บ้านนี้สองตัวเลยนะบ้านนี้สองตัว
โอเคผมขอหมุนยาแป๊บนึง มันเริ่มมาหาผมแล้ววะครูจิ๋ว
พี่โบมันโถมเราพี่
ใช่ใช่ใช่มานี่มานี่มาไหนดักดักดัก น็อกหนึ่ง
Watch out!
หมดปะ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคสวยครับผมโอ้โห <laughs> ไม่มีใครตายโอเค
หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้โบมึงจะเลิกกี่โมงเนี่ยตอนคืนมาปะ
ไม่รู้เหมือนกันครูจิ๋วน่าจะมามั้ง ว่าจะไปอัดคลิปกันขี้เกียจ stream แล้วเนี่ยเอาตรงๆหลังๆว่าจะไปอัดคลิปแบบตั้งใจเล่นหน่อย
ไม่แล้วมึงจะมากี่โมงอ่ะ จะมากี่โมง
รู้สึกหลังๆผมเล่นติดแบบ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่5 ทุ่มนะไอ้เหี้ยทำไม
ติดไฮไลท์เงี้ย
ดึกเกิน
ผมว่าผมจะตั้งใจเล่นเหมือนสตรีมเมอร์คนอื่นบ้างนะครับทุกคน รู้สึกตัวเองเล่นติดไฮไลท์เยอะมากแบบบางจังหวะมันก็หล่อนะแต่ผมไม่ค่อยหล่อแบบ
เฮ้ยโม
ผมก็รีบบุ่มบ่ามเกินนะครับ อันนี้เป็นนิสัยเสียผมเลยผมรู้สึกว่าตัวเองเล่นแบบ ติดไฮไลท์เกินไปอะ ถ้ามันอัดคลิปก็ดีแหละแต่ถ้ามันไลฟ์มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนะครับ เอ้ยด้านซ้ายมีคนอาจจะต้องไปฝึก ฝีมือให้มันเก่งกว่านี้เพิ่มเติมนะทุกคน
เฮ้ยมีตัวยิงโบ
เพื่อนเอารถหน่อยครับเอารถสักคนหนึ่งหน่อยโอเคครับ เอารถสักคนหนึ่งหน่อยเผื่อไว้ เดี๋ยวผมไปจอดเล่นเนินนะ อาจจะไม่ได้ขับทิมนะถ้าขับทิม
ตรงไหนวะ
ล่วงหลายรอบแล้วโซนหน้าแหละ
เสียงด้านหน้า
เดี๋ยวจอดเก็บเสียงสักนิดนึงนะ
น่าจะลั่น
มันได้ยินแบบว่า <laughs> ผมว่าน่าจะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ได้ยินวะ สโมกเต็มเลยนะ
ลั่นหมดตี้เลย
เนตได้นะครับ เนตเข้าไปในควันเลย เราเนตเองบ้างดีกว่านะครับเนตไปซ้ายสักลูกนะครับ
พี่วิวขึ้นมาหน่อยผมเอารถไถมา
แล้วก็ตรงกลางสักลูกนะครับ เราจะไล่เช็คเป็นโซนๆไปนะ
เฮ้ยสวยสวยสวย
โบมา
แป๊บนึง ผมขอเช็คก่อน
เฮ้ยเต็มที่เต็มที่
ไป
โบมยิงได้ปะ
น็อกหนึ่งเพื่อน
Help!
โบยิงโบยิง
โหแย่แล้ว
โอเคเรียบร้อยหมดแล้วครับ
สวย
เอ้ยไม่สิมันน็อกเฉยๆนะ
ปืน ปืนยิงไม่ออก
โอเคเพื่อนสวยครับอีกตัวหนึ่งหายไปไหนนะ
สมองหน่อยสมองหน่อย
สโมกอยู่ครับ
มันไม่หมดเลยโบไป
ไม่เก็บของได้นะเพื่อนมันไม่รู้อยู่ไหนอะ ได้อยู่ได้อยู่
เอาอะไรวะเนี่ยเอา แล้วมันไปไหนตัว
อยู่โซนรั้วน่าจะตี้หนึ่งนะ มาขอป้องแป้งหน่อยดิ โอเค
เฮ้ย
กว่าจะป้องแปง
ตรงไหนวะ
ห้าวิห้าวิไม่วงมาวงมา
เรียบร้อยโอเค
เรียบร้อย วงเข้า
เขาสโมกแต่ไม่ทันละผมซ้ำไปแล้วนะครับ
โอ้โหวง2 นาทีเชี่ย
เนี่ยอ ยู่ตัวเนินเนี้ยเนิน
Watch out!
เนินใช่ไหม
มึงไปปาระเบิดดิปาระเบิดอ่ะ
เนินไหนเนินไกลๆนู้นเลยเหรอ
เดี๋ยวดูฮะ
โอเคเอ้ยเดี๋ยวเนินนี้นี่หว่า
เดี๋ยวดู
<laughs> คน
ก็เนินใกล้ๆไง
ผมคิดว่าเนินไกล
ไอ้โบเจ็บโบ
โอเคสวยครูจิ๋ว
เจ็บโบ
สวยสวย
thank you ผมก็คิดว่าเนินนู่น คนละเนินเลยอ่ะถ้าเนินชิดได้ปาเนตใส่อ่ะ
รถมาใกล้เลย
เกือบแล้ว แล้วเกือบโดนหลอกอีกแล้วนะครับทุกคน
โบไปที่ตรง นี้ดิ
Watch out!
ได้แป๊บนึง
โบตัวเดียวตรงนี้ตัวเดียว
กำลังไปตัวเดียวอีกแล้วจริงป่ะเนี่ย
เจ็บมากเจ็บจัดเลย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
บ้านซ้ายมีบ้านซ้าย
ไม่ค่อยเชื่อเลย
บ้านเอ้ยมันมีซ้ายขวามันมีบ้านซ้ายขวา
โบมันอยู่ชั้นสอง
Watch out!
ไหน
บ้านนี้มีด้วยบ้าน
อยู่ชั้นสอง
อ๋อโอเค
นี้มีด้วย
เนี่ยเด็ดได้เด็ดห้องนี้ได้เด็ดห้อง
แป๊บนึง โอเค กำลังไป
เนี่ยสโมกเด็ดห้องสโมกได้
บ้านซ้ายน็อกบ้านซ้ายน็อก
ใจเย็นแป๊บนึง
โบมันตรงบันไดแล้วโบ
โอเค
ตรงบันไดแล้วตรงบันไดแล้วโบ
มันโดดตัวนึง น็อกหนึ่ง
สวย
อุ้ยโอ้โหผมกดผิดว่ะ โอ้ผมเฉียดนิดเดียว เฮ้ยเกือบ
กูปาไฟขึ้น
เรียบร้อยครับ
สวย
บ้านนี้ สองตัวชุบกันอยู่
Marked a location.
โอเคเพื่อน
บ้านนู้นสองตัวดิ
แค่สองตัวชุบกันอยู่
ที่เดียวกัน
คิดว่าคนนอนอยู่
มันน็อกไปหนึ่งอ่ะมันโดนใครสอยไม่รู้อ่ะมันคานลงมาชุบกันแล้วอ่ะ
ผมยิง
Defend the mark.
โอ้โหยิงโดนได้ไงวะเนี่ย
หลังมีเหรอ อยู่ไหนวะนะ ไอ้ตรงบ้านก็มีนะใช่ใช่
ชั้นสอง
อุ้ยเจ็บละ
โบเหลือบ้านไหนวะ
เจ็บบ้านเนี้ยชั้นสองเนี่ยชั้นหนึ่ง
ตรงไหนนะ
มันขับรถนะมันขับรถ
อ๋อ
มันจะเอารถออก
ตัวยิงโคบเนี่ย
โอเค
ตรงสโมกเหรอใช่ปะ
ใช่ใช่ชั้นหนึ่งนะ น่าจะอยู่บันไดอ่ะ โอเคเพื่อนสวยครับ
น็อกหนึ่ง
หมด
แปลว่าเหลือโซนหลังละ
ตัวหลังละ
C4 เหรอ เหมือนจะอยู่บ้านเนี่ย เอ้ยเป้งหนึ่งเป้งหนึ่ง ไม่ปองเป้งปองเป้งเหมือนในคลิปชาวบ้านเลยทุกคน
มีเน็ตหลายก้อนวะ มันอยู่ตรงไหนบ้าง
อยู่ตรงบ้านตรงบ้านเลย เอ้ยน็อก ไอ้บ้านนี้เลยน่าจะครบ4นะ ผมว่าต้องไปช่วยแล้วอ่ะทุกคน
นี่ไง
มันโคบไม่ได้นะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปชิดเลยก็แล้วกันนะครับ
เน็ต
ในบ้านในบ้าน
ในบ้านน็อกอีกหนึ่ง
น่าจะหมดมั้งเนี่ย
มีตัวมีตัว
เราจะมาทันหรือเปล่า ไม่น่าทันแล้วนะเสียงเงี้ย <laughs> โอเคเรียบร้อยนะทุกคน โอเคครับทุกคนก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะคนแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมฝากถุงที่ไปส้มกันด้วยนะครับลืมขายของในคลิปนี้ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับนี้เสกกันไปคนบ๊ายบายนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นด่านอื่นก็คอมเมนต์กันมาได้นะคนแต่ส่วนมากน่าจะวนด่านนี้กับด่าน Ultimate นะเพราะว่าคนชอบกันเยอะมากไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย
คอไฮ